ฉาบฉาบอันนี้ลงมาฉาบฉาบอันนี้มาฉาบนี่มาลงมาเล่นกับพี่ดุ๊กดิ๊กนี่มา แก๊งดำนะคะ แก๊งเด็กดำ พี่ดุ๊กดิ๊กวิ่งมาเล่นกับน้องแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ พอดีเด็กๆเขาไม่อยู่นะคะอยากออกมา เอ่อ เดินเล่นนะคะ ก็เลยต้องปล่อยให้เขาออกมา ไม่งั้นจะโวยวายนะคะ โวยวาย เจ้าฉาบไปสำรวจที่นอนของพี่ดิ๊กละ เล่นกับพี่นะคะ ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ ตั้งแต่ตีห้าเลย ตื่นมากินแต่เช้าเลย ดุกดิกก็เลยได้ตื่นแต่เช้ากับน้องนะคะ อ่ะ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 ฉาบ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 อย่ามากัดที่นอนพี่ดิ๊กมานี่มาจุ๊จุ๊จุ๊ อืมอืมอืมมาทางนี้มาทางนี้ อย่านะอย่าพี่ดิ๊กโมโหนะ กัดที่นอนพี่ดิ๊กอ่ะไม่ได้ไม่ได้มานี่ อืม เจ้าแขก <laughs> พี่ดิ๊กรำคาญน้องแต่ก็เล่นกับน้องนะคะ เล่นละเล่นละเล่นกับน้องแล้วนะคะ พี่รักน้องนะคะ รักน้องดูสิ <laughs> ส่วน ส่วนเจ้า <laughs> เจ้าฉาบ เจ้าฉาบกำลังไปอ้อนพี่แดงนะคะนี่ เจ้าฉาบกำลังไปอ้อนพี่แดง เนี่ย กำลังไปอ้อนพี่แดง ดูนะคะเจ้าฉาบ เจ้าฉาบ จะตีซีกับพี่แดง ดูดูนะดู <laughs> อันนี้ที่นอนของพี่โจอี้ ไปตีซีกับพี่แดงแล้ว แล้วไปฝากเนื้อฝากตัวกับพี่แล้ว แล้วฉาบเร็ว ตุ๊กตาตุ๊กตาพี่แดงนะ ฉาบ ไอ้ฉาบนะฉาบอยากเล่นกับพี่แดงนะคะ อืมดาวดูดิงามงาม แต่เช้าเลย ไอ้ไอ้ไอ้อย่านะอย่านะอย่าทำน้องนะ ไม่ได้นะลูกไม่ได้ไม่ได้ หนูไปหาพี่ดิ๊กมันได้มามานี่มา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  เองต้องเองต้องแบบฝากตัวอีกนาน อันนี้ลูกมามาแล้วนะจุ๊จุ๊จุ๊แน่แดงอย่านะแดงแน่ มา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 ปะ มานี่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็ว มาทางนี้เร็วอ่ะมาหาพี่ดิ๊กดิจุ๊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 แดง ไม่ได้นะน้องอ่ะลูก มา อ่ะมาทางนี้มาอ่ะจุ๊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 เอาตุ๊กตาเอาเอาตุ๊กตาของของพี่แดงหมดเลย อ่ะอ่ะมาเร็วนู่นอืมอืมไปทางนู้นเร็ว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  นี่นี่นี่เอาของพี่โจอี้ไปด้วยอ่ะนี่ตุ๊กตาของพี่โจอี้ด้วยอ่ะ นี่อ่ะนี่ นู่นไป มานี่มาทางนี้มาทางนี้มาไปไป มานี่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  มาหาพี่ดุกดิ๊กหน่อยพี่ดุกดิ๊กอยู่นี่มาเร็ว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 ดุกดิ๊กดุกดิ๊กนี่อ่ะดุกดิ๊กดุกดิ๊กพี่นี่อ่ะเร็วนี่กับพี่ดุกดิ๊กทางนี้มา <laughs> มามาเร็วมาเร็ว เอออ่ะเล่นไปเล่นไป อ่ะให้พี่ดุกดิ๊กอันนึงพี่ดุกดิ๊กลูกอ่ะ อ่ะเล่นอันนึงพี่ดุกดิ๊ก ไม่เล่นพี่ดุกดิ๊กจะดูน้อง อ่ะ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 ไม่เอาไม่เอางั้นเอาออกตุ๊กตาออกมาไม่ได้ ถ้ามีของเล่นใกล้กัน นั่นแหละลูกมาโอ้มาไม่ดูดิเด็กดำ ใส่เสื้อนะลูก น้องถอดออกแล้วน้อง ของน้องถอดออกแล้ว อะไรล่ะเองนี่ อุ่นนะลูก หึ หึ อุ่นนะคะ อืม ดู โอ้โห เก้งเด็กดำ เก้งเด็กดำนะคะ เก้งเด็กดำ รอละ แย่งละ อันนี้มาลูกมา เออ ไปเล่นกับน้องอะลูก น้องยังตัวเล็กอยู่เนาะ ช่วยแม่เลี้ยงน้องลูก อืม อืม มาเร็ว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  มาทางนี้ลูกมา อันก็ยังอยากจะไปหาพี่แดงอยู่เนาะ อืม อืม ตุ๊กตา ตุ๊กตาพี่แดง เอามาเล่นทางนี้ไปลูกไป เออ อืม มาลูกมา มาแล้ว มาแล้ว เออ อ่ะ มาทางนี้ มาทางนี้ พี่ดิ๊ก อ่ะ ดิ้งดิ้งดิ้ง พี่ดิ๊กมาลูกมา ดิ๊ก มาเล่นกับพี่ดิ๊กแล้ว มาแล้ว มาเล่นกับพี่ดิ๊กแล้ว อ่ะ พี่ดิ๊กรออยู่นะเห็นไหม พี่ดิ๊กรออยู่เห็นไหม พี่ดิ๊กอยากเล่นด้วย มาเล่นกับพี่ดิ๊กแล้ว พี่ดิ๊กตื่นแต่เช้าเลย ปกติพี่ดิ๊กยังไม่ตื่นเลยนะ ปกติพี่ดิ๊กยังไม่ตื่นเลยนะเนี่ย พี่ดิ๊กต้องตื่นมาเล่นกับพวกหนูเนี่ย หืม หืม หางมุก อ้วนจำม่ำเลยนะคะ หางมุก กินเก่ง กินเก่ง เมื่อวานไป ไป ไปหา ไปหาน้อง เอ่อ สมาชิก ไม่เอาลูก ไม่เอา ตุ๊กตาเดี๋ยว ตุ๊กตาเล่นใกล้กันไม่ได้ พี่ดุ๊กดิ๊กก็จะห่วง นะ ไม่เอา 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 อืม ไม่มีตุ๊กตา ไปหาสมาชิก เอ่อ ตัวที่แปดนะคะ เมื่อวาน น้องตัวเล็กนะคะ น้องตัวเล็ก ตัวไม่ใหญ่ คล้ายๆว่า เอ่อ ไม่ กินนมไม่ต่อเนื่องนะคะ กินนมไม่ต่อเนื่อง แล้วน้องไม่ค่อยโต จะคล้ายๆเจ้าฉาบค่ะ คล้ายๆเจ้าฉาบ แต่เจ้าฉาบนี่จะ จะ จะอ้วนกว่า ตัวใหญ่กว่า แต่น้องตัวเล็ก ตัวเล็กที่สุดในบรรดาของพี่น้องนะคะ อ่ะลูกอ่ะ พี่ดิกมาอ้อนแม่ละ มาอยู่ อ่ะ ตรงนี้แหละ อืม ตรงนี้แหละครับ เออ อ่ะ อืม น้อง น้องมาดม น้องมาดมหางอ่ะ ดีบอกโอ้ย รำคาญก็ต้องเล่นกับน้อง <laughs> แก๊งเด็กดำ ให้เขาคุ้นนะคะ ให้เขาคุ้น ให้เขาคุ้นกัน อย่างดุกดิกกับพี่แดงกว่าจะเข้ากันได้ก็ต้องใช้เวลานะคะ ดุกดิกนี่พยายามอ้อนพี่สุดๆ เพื่อที่จะให้พี่แดงยอมรับนะคะ กว่าพี่แดงจะยอมรับได้ก็ แงงๆหลายรอบเหมือนกันนะคะ แต่ว่า แต่ว่าพี่แดงไม่เคยกัดน้องนะคะ ตั้งแต่ดุกดิก คือแค่ขู่ๆนะคะ บางทีอาจจะรำคาญ อาจจะรำคาญแต่ไม่เคยกัดแบบนี้เลย เพราะตั้งแต่ดุกดิกตั้งแต่เล็กนะคะ ก็เล่นแบบนี้ กระแสะกระแสะพี่แดงจนอันเนี้ย จนพี่แดงยอมรับนะคะ จนแบบว่าซีกัน ทีนี้ก็รอดูเจ้าฉาบกับเจ้าแขกนะคะ รอดู ออกไปข้างนอกไม่ได้นะคะ หมาใหญ่ เกินควบคุมค่ะ จริงๆควบคุมไม่ได้ บางทีเราไล่ เราวิ่งไม่ทันเขานะคะ ปล่อยออกไปทั้ง สามสี่ ตัวนี่ควบคุมไม่ได้ เพราะน้องวิ่งไวมาก แล้วน้องก็ตัวอ้วนด้วยนะคะ ก็ไม่ใช่เบาๆ ยกมา สามสี่ ตัวพร้อมกันยกมาไม่ได้ น้องฉลาดนะคะ ฉลาดทุกตัวเลย ฉลาดทุกตัวเลย อืม พี่ดุกดิก นี่พี่ใส่เสื้อให้พี่ดุกดิกถอดให้เด็กละ อืม อ่ะ พอยางลูก อ่ะ พอละมั้ง เข้าบ้านแล้วมั้ง แม่จะไปหุงข้าวแล้ว หืม นี่ค่ะน้อง อ่า น้ำว้ากับผักมุกนะคะ จะม่ำเลยค่ะ อ้วน อ้วนมาก กินเก่ง หิวก็กินนะคะ หิวก็กิน ดู ดูดิ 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 หักมุกน่ารัก ถุง หักมุกมีถุงเท้า จะลอยออกแต่ข้างนอกนะคะ เล่นๆเสร็จก็จะลอยออกแต่ข้างนอก สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาทักทายพวกหนูนะคะ วันนี้หนูตื่นแต่เช้าเลย ตื่นมาเล่นกับ พี่ดุกดิกนะคะ พี่ดุกดิกพาน้องเล่นแต่เช้า นะคะ หนูอยากออกค่ะ แต่ออกไม่ได้ น้ำว้าอยากออกนะคะ น้ำว้าอยากออกแต่ออกไม่ได้ อืม นั่งดูน้องนะคะ อ่ะจุ๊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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่า มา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  ดูนะ ดู ดูเจ้าน้ำว้ามีความพยายาม อยากออก อันนี้มาลูกมา ลูกมา มา ไปสำรวจ ไปสำรวจก่อน มามามา โอ้ย ตกแล้ว ดูพี่ดุกดิกนั่งมอง เงียบ <laughs> ดูนี่ มันไปขี่หลังย้อนนะ ดูดิ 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 <laughs> พี่ดุ๊กดิ๊กบอกเซ็งพวกเองเว้ย หืม พี่ดุ๊กดิ๊กบอกพวกเองเว้ย อ้าว <laughs> ชวนพี่เขาเล่น อืม <laughs> ดูดูดูพี่ดิ๊ก โอ้ยสีเหมือนกันเลยเว้ย เฮ้ย สีเหมือนกันเลยเว้ย ดู ดูเจ้าน้ำว้านะคะ มีความพยายาม มีความพยายามอยากออกดูนะคะ ดู อยากเล่น <laughs> อยากเล่นกับพี่ดิ๊ก <laughs> พี่ดิ๊กยอมน้องแล้ว ยอมน้องแล้ว ยอม ยอมทุกอย่างแล้ว เอามานี่ มานี่ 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 เร็ว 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 ฉาบ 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 มานี่เร็ว ฉาบก็กระแสะพี่แดงจริงๆเลย ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จฉาบบอก มาลูกมา ดูพยายามกระแสะดูสิ พยายามกระแสะ <laughs> ดูหางดิ อุ้ยเหมือนดุกดิกเลย หางเหมือนดุกดิกเลย โอ้ย ดูเจ้า เฮ้ยนอนดูน้องเลยเหรอลูก อะ นอนดูน้องเลยเหรอ มานี่มา มาแขกมานี่มา เร็ว หางมุก จุ๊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  มานี่เร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็ว ดู ดูนะคะ หากมุกอยากออก ดูสินะ ออกนะคะ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้เลยลูก หนูออกไม่ได้ ดูนะ พี่ดุกดิกนั่งมอง ดูพี่โจอี้นะคะ นั่นพี่โจอี้ไปละ พี่โจอี้ไปละ พี่โจอี้ไม่ค่อย ไม่ค่อย อ่า อันนี้กับน้องนะคะ แต่ไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าไม่ค่อยวุ่นวาย อืม อ่ะ มา มา ใบไม้เยอะแล้วลูก เดี๋ยวต้องกวาดใบไม้แล้ว มา เจ้า เจ้า เจ้าฉาบเดินสำรวจบ้าน โอ้ เมื่อคืนกว่าจะนอนนะคะ มุ้งขาดเลย ต้องเอามุ้งออกเลย ซนมาก พี่โจอี้ นะ ไม่เอา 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 <laughs> no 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 พี่โจอี้เขายังไม่ยอมรับพวกเอง <laughs> อืม อ่ะ ดุกดิกมาดูน้อง อ่ะ พาน้อง <laughs> ดุกดิก ดุกดิก ดุกดิกมาดูน้องนะคะ ตามมาดูน้อง ดุกดิกบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้พี่โจอี้ค่ะ ก็วันนี้พี่ พี่ออยก็ขอจบไลฟ์แค่ อ่า นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าคนผ่านมาอยู่ละ คนเดินผ่านไปผ่านมา เรายังใส่ชุดนอนอยู่